ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 10 มกราคม 2564 นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1934 นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ แขวง วัดกัลยาเขตธนนะครับ แถวแถววัดบุพารามเนาะ
ค่ะ
นำโดยหลวงพ่อวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสข.เจียเสกวัฒนมงคลนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง3สมัยนะครับวันนี้ทางชมรมได้นำเตียงมามอบให้คุณยายเลื่อนนะครับอายุ 84 ปีพร้อมด้วยแพมเพิร์สนะครับ2แพ็คนะครับเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรนะครับ
ครับก็ผมรู้สึกมีความยินดีที่ได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือคุณยายโดยนำเตียงและก็แพมเพิร์สมาให้ครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ดูแลคุณยายด้วยนะครับ
ครับนี่พี่ๆนะครับมีทั้งพี่อสสแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับที่มาดูแลคุณยายนะครับพี่กล่าวอะไรหน่อยครับ
ดิฉันประธานชุมชนวัดหัวลานนะคะขอขอบคุณทางทีมงานและท่านสขทุกท่านที่มา ช่วยดูแลเราชาวชุมชนเสมอมานะคะขอขอบคุณมากค่ะ
พี่พศอสส
ค่ะสวัสดีค่ะ อรวรรณนะคะเป็นอสสชุมชนวัดบุพาราม ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆโครงการดีๆอย่างนี้ที่ดูแล ชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะขอให้มีโครงการอย่างนี้แล้วก็ขอให้โครงการเนี้ย ยั่งยืนตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็จะมีพี่ที่ดูแลคุณยายอยู่เป็น
เพื่อนบ้านนะครับที่ดูแลคุณยายนะครับ
วันนี้เสียสละมาก
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความเมตตายายเลื่อนน้อยมาแล้วมอบสิ่งดีๆให้ยายเลื่อนขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองนะคะ
สาธุครับ
ก็ยินดีกับคุณยายด้วยครับคุณยายมีความจำเป็นจริงต้องใช้เตียง
ใช่
วันนี้ได้ สมใจแล้วครับ
นะครับก็ขอฝากพี่ๆนะครับใครที่อยู่ในบริเวณนี้ครับที่จะต้องการช่วยเหลือนะครับหรือว่ามาเยี่ยมนะครับก็ยังมีสิ่งที่ขาดอยู่บ้างนะครับก็ มาสอบถามได้ครับในข้อมูลที่ลงไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะมาเยี่ยมนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยายบ๊ายบายหน่อย
ยายบ๊ายบาย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเลย
ยายบ๊ายบายแล้ว